อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้กลุ่มพวกหนูจะมาบอกเรื่องประวัติบ้านหะยีสุหลง หะยีสุหลงอับดุลกาเดร์ หรือหะยีสุหลงโต๊ะมีนา หรือที่รู้จักและนิยมเรียกชื่อกันสั้นๆ ว่าหะยีสุหลง เป็นโต๊ะอิหม่ามที่มีชื่อเสียงในอดีต เป็นผู้นำปัญญาเกี่ยวกับคำสอนศาสนาของชาวไทยมุสลิมเชื้อสายมลายู ซึ่งเขาเป็นผู้เผยแพร่คำสอนทางศาสนาให้กลับมาถูกตามหลักศาสนา หะยีสุหลงเกิดเมื่อปี พ.ศ. 2438 ที่หมู่บ้านกำปงอาเนาะรู หมู่บ้านลูกสน มณฑลปัตตานี เมื่อเติบโตขึ้นมา บิดาได้ส่งไปเรียนศาสนาที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย จนแตกฉานทั้งในเรื่องศาสนา ปรัชญา และภาษาทางมุสลิม ที่นั่นหะยีสุหลงได้สมรสกับภรรยาคนแรก โดยที่ไม่มีบุตรด้วยกัน ต่อมาภรรยาได้เสียชีวิตลง หะยีสุหลงจึงสมรสใหม่ กับนางคอดีเยาะห์ บุตรีมุฟตีรัฐกลันตัน ตำแหน่งมุฟตีเทียบเท่าจุฬาราชมนตรีของประเทศไทย ภรรยาคนที่สองทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน แต่ต่อมาบุตรชายก็เสียชีวิตลงเมื่ออายุได้ขวบเศษๆ เท่านั้น ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินทางกลับมายังประเทศไทย หะยีสุหลงตั้งใจจะกลับมาเผยแพร่ศาสนาที่มณฑลปัตตานี อันเป็นบ้านเกิด ได้เดินทางกลับมาเมื่อปี พ.ศ. 2470 ก่อนจะพบว่าชาวมุสลิมที่นั่นยังมีสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นและนับถือภูติผีอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งขัดกับหลักทางศาสนาอิสลามอย่างรุนแรง จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้ก่อตั้งโรงเรียนสอนศาสนา หรือปอเนาะขึ้นมาเป็นแห่งแรก ด้วยเงินเริ่มต้นที่รวบรวมหามาได้ 3,500 บาท ต่อมาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อปี พ.ศ. 2475 ในรัฐบาลที่มีพระยาพหลพล พยุหเสนา เป็นนายกรัฐมนตรี หะยีสุหลงได้เดินทางเข้าสู่พระนคร เพื่อขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาล ก็ได้เงินช่วยเหลือจากภาครัฐมาอีก 3,500 บาท รวมเป็น 7,000 บาท ปอเนาะแห่งแรกในประเทศไทยจึงถือกำเนิดขึ้นมาได้